บทบาทและหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ หรือ กต.ตร. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวและบทความประจำวันเสาร์ที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2568 วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กต.ตร. ซึ่งหลายท่านอาจเคยได้ยินชื่อแต่ยังไม่เข้าใจว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง กต.ตร. ถือกำเนิดขึ้นตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบและติดตามการทำงานของตำรวจในแต่ละพื้นที่ หน้าที่สำคัญของ กต.ตร. มีอยู่หลายด้านด้วยกัน 1. การตรวจสอบและติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีความถูกต้อง เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและนโยบายหรือไม่ 2. เป็นช่องทางในการรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน เกี่ยวกับการทำงานของตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นการละเลยต่อหน้าที่ การปฏิบัติไม่เป็นธรรม หรือการประพฤติมิชอบ 3. ทำหน้าที่เสนอข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงการทำงานของตำรวจในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน 4. ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างตำรวจและประชาชนเพื่อสร้างความร่วมมือ ความเข้าใจ และความเชื่อมั่นที่ดีต่อกัน และ 5. รายงานผลการตรวจสอบไปยังผู้บังคับบัญชาตำรวจ รวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้เกิดการแก้ไขและพัฒนางานตำรวจอย่างต่อเนื่อง กล่าวโดยสรุป กต.ตร. คือกลไกที่ทำให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมเป็นหูเป็นตาตรวจสอบการทำงานของตำรวจ ไม่ให้ใช้อำนาจเกินขอบเขต และช่วยให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างโปร่งใส ยุติธรรม และใกล้ชิดประชาชนมากยิ่งขึ้น ดังนั้น คณะกรรมการ กต.ตร. จึงถือเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่ช่วยให้ตำรวจและประชาชนก้าวไปข้างหน้าร่วมกัน บนพื้นฐานของความเชื่อมั่นและการทำงานที่ตรวจสอบได้ กองบรรณาธิการสำนักข่าวอิสระออนไลน์ รายงาน